MacBook Air M1 นะครับ เปิดไม่ติดหรือเปิดติดไม่ขึ้นภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องมีปัญหาในส่วนไหน สวัสดีครับ BBmac นะครับ คลิปนี้ก็มา ตรวจเช็คในส่วนของ MacBook Air นะครับ ตัวนี้เป็น MacBook Air M1 ปี 2021 ตัวนี้มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ จากที่ผมเจอลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านนะครับ เปิดไม่ติดบ้าง โดนน้ำบ้าง หรือติดไม่ขึ้นภาพ ตัวนี้มีปัญหาก็คือเปิดไม่ติด นะครับ เสียบไฟแล้วไม่มีสถานะอะไรขึ้นเลยนะครับ จากที่ตรวจเช็คแล้วมีปัญหา 2 กรณี 1 ไฟชุดไฟหลักนะครับที่เป็นไฟ 12 เลี้ยง แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือจะเป็นชุดไฟจอนะครับ น่าจะโดนความชื้นมาทำให้ฟิวส์ที่เลี้ยงให้กับในส่วนของจอเนี่ยขาด 2 กรณีอ่ะเดี๋ยวเรามาถอดบอร์ดกันแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ Layout ว่าเป็นในส่วนไหนนะครับ ถอดออกมาเมนบอร์ดก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Layout ว่าในส่วนไหนที่มีปัญหา โอเคนะครับ จากที่เราทำการไล่ตรวจเช็คที่มีปัญหาก็ จะเป็น PP bus นะครับ แล้วก็ ชุดไฟที่เป็นชุดไฟ 12 โวลต์นะครับ จะมีปัญหาจากจุดดำๆเนี่ย ชุดลายไฟหลักทั้งหมดเลยนะครับ ที่มีปัญหา ตัวเนี้ย แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาวัดไฟกันอีกทีหนึ่ง อีกลายหนึ่งที่มีปัญหา ก็จะเป็นชุดฟิวส์เลี้ยงไฟจอนะครับ ที่มีปัญหาชุดบริเวณนี้ นะครับ ชุดบริเวณนี้จะมีคราบความชื้นโดนน้ำทำให้ ลายไฟนี้ช็อตตกกาว แล้วไฟจอไม่ออก เดี๋ยวผมจะมาสรุปวัดให้ดูกันอีกทีหนึ่งว่า หลังจากเราแก้ไขปัญหาในส่วนนี้แล้วเนี่ยผลเป็นยังไงบ้างมาไฟ 12 โวลต์นะครับไฟ 12 มานะ 3.8 มานะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่ง ชุดหนึ่งที่หลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชุดไฟจอจะเป็นฟิวส์ชุดนี้นะครับ PPV in นะครับที่เลี้ยงกับตัว LCD backlight นะครับชุดนี้ที่มีปัญหา เพราะว่าตัว ไฟเนี่ยจะได้รับไฟมาจากตัว IC ข้าม L นี่ประมาณนี้นะครับที่มีปัญหา แล้วเดี๋ยวเรามาทำการ ประกอบเทสกันอีกทีหนึ่งในตัว เครื่องว่าผลหลังจากแก้ไขแล้วเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไฟ 12 โวลต์ไม่ออกจากที่วัดไปนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูสถานะนะครับ รูป Apple ขึ้นแล้วนะครับ เครื่องติดปกติแล้ว แล้วเดี๋ยวเราทำการบูตเข้าไปดูระบบชาร์จนะครับ ทำงาน ถ้าระบบชาร์จไม่ทำงานตัวนี้จะ ตัวล่างเนี่ยจะขึ้นประมาณสัก 0.6 0.7 เดี๋ยวเราเข้า password ก่อน ผม password ยาวมาก อ๋อได้แล้ว แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนอุปกรณ์อื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเครื่องไม่ได้โดนน้ำ ถ้าเครื่องโดนน้ำเนี่ย พวกคีย์บอร์ด พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยจะเสียไปด้วย โอเค ก็เป็นอันแค่นี้นะครับ สั้นๆสำหรับ MacBook Air M1 ท่านไหนที่ใช้อยู่แล้วมีปัญหาติดต่อเราได้นะครับ BBmac Service สแกน QR Code หน้าเว็บเข้ามา แล้วก็ทักเข้ามาเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลต่างๆ ว่าอาการเท่าไหร่ราคาเป็นยังไงนะครับ มีอะไรพร้อมเปลี่ยนไหมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สาขารามคำแหง สาขารังสิตวันนี้คลิปนี้เจ้า MacBook Air M1 กับผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำการส่งเครื่องก่อน